สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนทุกๆห้องนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับที่ดูอยู่กับ นักเรียนของเรานะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ก็ เว้นเป็นหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่ได้ส่งงานไม่ได้ส่งคลิปการสอนให้ เพราะว่าให้พวกเรานั้นได้เคลียร์งานวิชาอื่นๆบ้างนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ จะมาในบทที่สองนะครับ เราเรียนมาหลายบทและหลายหน่วยการเรียนรู้ละ วันนี้เป็นบทที่สองนะครับ อาการเจ็บป่วยที่ควรรู้นะครับ ถ้าในหนังสือจะอยู่ที่หน้า สี่สิบหก เอ่อ สี่สิบเจ็ด นะครับ นักเรียนที่ได้หนังสือไปก็เปิดตามได้เลยนะครับ สาระสำคัญในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ อาการเจ็บป่วยนะครับ มักเกิดจากการที่เรานะครับ มีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดี พฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดีก็คือ การดูแลสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งเราสามารถดูแลตนเองในเบื้องต้นได้นะครับ หากเกิดอาการเจ็บป่วยที่ไม่มากนะครับ ก็คือเวลานักเรียนเจ็บป่วยนักเรียนสามารถบอกพ่อแม่ได้นะครับ ว่า อาการนี้นักเรียนเป็นอะไรบางคนยังไม่รู้นะครับ ว่านักเรียนเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ในบทเรียนนี้นะครับ ลักษณะอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ ลักษณะอาการเจ็บป่วยที่นักเรียนควรรู้นะครับ ก็คือ ตัวร้อนมีไข้อ่ะเดี๋ยวย้อนไปหน่อย อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ ก็คือ เกิดการเจ็บป่วยนะครับ จากการที่ร่างกายของเราได้รับเชื้อโรคนะครับ เข้าสู่ร่างกาย นะครับทำให้ร่างกายทำงานผิดปกติ หรือไม่ก็ นักเรียนได้รับอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ซึ่งร่างกายก็จะแสดงอาการเจ็บป่วยนะครับ เช่น มีไข้ปวดศีรษะปวดท้อง อาเจียน หรือว่าฟกช้ำนะครับ เมื่อเราได้รับบาดเจ็บนะครับ ผลเสียที่จะตามมามากมายก็คือร่างกายอ่อนแอลงนะครับ การทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันก็ ทำไม่ได้นะครับ เสียค่ารักษาพยาบาลนะครับ เสียเวลานะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จึงควรที่จะรู้จักป้องกันสิ่งเหล่านั้นนะครับ ไม่ให้เกิดขึ้น สิ่งแรกที่นักเรียนต้องรู้เลยก็คือนะครับ ว่าลักษณะอาการเจ็บป่วยนั้นนะครับ เกิดขึ้นอย่างไร เกิดขึ้นตรงอวัยวะใดนะครับ ของร่างกายนะครับ และสามารถบอกสิ่งเหล่านั้นกับผู้ปกครอง หรือว่าถ้ามาโรงเรียนก็บอกครูได้นะครับ หรือผู้ใหญ่นะครับ ให้เขารู้ว่า นักเรียนเป็นอะไรนะครับ เพื่อที่จะได้หา คำแนะนำนะครับ แล้วก็การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็พาไปพบหมอนะครับ ถ้ามีอาการรุนแรง อ่า ลักษณะอาการเจ็บป่วยนะครับ ในวัยนักเรียนต้องมีอยู่แล้วนะครับ เช่นตัวร้อนเป็นไข้ ลักษณะอาการของตัวร้อนนะครับ เป็นไข้ก็คือ มีผิวหนัง มีความร้อนสูงผิดปกติ เห็นไหมเวลาเราเป็นไข้ พ่อแม่หรือผู้ปกครองก็จะเอามือมาแตะเรา มาแตะดูว่า เอ๊ะ ตัวร้อนหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่านะครับ จะมีอุณหภูมิร่างกายนะครับ สูงกว่าปกตินะครับ คนเรา นักเรียนเคยวัดไหมตามเซเว่น ตามอะไร เห็นไหมที่วัดอุณหภูมิ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศานะครับ ร่างกายคนเรา นะครับ ถ้านักเรียนสูงกว่านั้น เช่น สามสิบเก้า สี่สิบ สามสิบแปด นี่ก็สูงแล้วนะ นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นไข้นะครับ เวลาวัดนะ เห็นไหม เขาจะวัดใต้ช่องปาก ก็คือรูปเด็กคนเนี้ย เขาวัดใต้ช่องปาก <coughs> ถ้าไปโรงพยาบาลก็จะวัดใต้รักแร้นะครับ ข้อพับต่างๆ และหน้าผากนะครับ อ่า อาการก็คือจะมีตัวร้อนสูง นักเรียนตัวร้อนนะครับ นักเรียนก็บอกพ่อแม่ว่า เนี่ยสันนิษฐานตัวเองได้เลยว่าตัวเองอาจจะมีไข้นะครับ ต่อไปนะครับ ปวดหัวหรือเวียนหัวนะครับ ปวดหัวหรือเวียนหัวก็คือ ปวดบริเวณหัวรู้สึกเหมือนว่ารอบๆตัวเองกำลังหมุน เคยรู้สึกไหมนะปวดหัวมากเลย ปวดอยู่ข้างในหัวเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเลยนะมันรู้สึกว่าปวดอยู่ข้างใน บางทีปวดข้างเดียว บางทีปวดสองข้าง บางทีปวดทั้งหัวเลยนะครับ ถ้าเป็นวัยของนักเรียนก็อาจจะยังไม่ไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่านักเรียนยังเด็ก ไอ้ปวดหัวเวียนหัวนี่ จะมีในเด็กที่ประมาณสัก แปดเก้า ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าประมาณปหนึ่งก็อาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเรียนรู้ สมองของเรายังพัฒนาการได้ไม่ถึงจุดที่จะต้องปวดหัวนะครับ ปวดท้องฟกช้ำนะครับ ปวดท้องเป็นยังไง บางคนปวดอยู่ข้างในท้องบอกพ่อแม่ไม่ถูก ช็อกก็มีนะครับ ปวดท้องนะครับ ก็คือแน่นท้อง ท้องมันแน่นมาก เห็นไหม เอามือกุมท้องเพราะว่ามันปวดท้อง ท้องมันแน่น แล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อ มีลมในท้อง ปวดท้องตรงซี่โครง ปวดท้องตรงใต้ซี่โครงนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ นักเรียนต้องบอกให้ถูกว่า ถ้านักเรียนปวดในท้องเนี่ย แจ้งผู้ปกครองได้เลยว่าเราปวดท้องนะครับ ส่วนอาการฟกช้ำนะครับ บริเวณผิวหนังที่มีรอยช้ำนะครับ มีผิวคล้ำกว่าบริเวณอื่นๆนะครับ อาจเป็นสีแดงหรือสีแดงอมม่วง หรือสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนปหนึ่งที่มาโรงเรียนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะครับ เพราะว่า นักเรียนวิ่งเล่น นักเรียนชนโต๊ะ ชนขอบปูน ชนอะไรนะครับ นะครับ ถ้าเป็นป หนึ่ง นี่จะเป็นบ่อยมาก เพราะว่านักเรียนเล่นกับเพื่อน มีความสุขสนุกกับเพื่อน นะครับ ตอนนี้ก็คงคิดถึงบรรยากาศการมาโรงเรียนแล้วนะครับ เพราะว่า ปิดไปหลายเดือนนะครับ นักเรียนผ่านชั้นอนุบาลมาก็ มีเพื่อนมีอะไรนะครับ แต่ตอนนี้อยู่บ้านก็คงคิดถึงเพื่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำมูกเป็นยังไงนะครับ ก็คือมีน้ำใสๆ ไหลออกมาทางจมูกนะครับ จนบางครั้งเรารู้สึกคัดจมูกและหายใจไม่ออก เป็นบ่อยนะครับ เพราะว่าเราเป็นเด็ก แล้วก็อาการท้องเสียนะครับ ก็คือถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน อาจมีอาการปวดท้องร่วมด้วย เนี่ยเขาเรียกว่าท้องเสียเกิดจากการ ทานอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ แล้วก็ ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ผื่นคันก็คือ มีเม็ดสีแดงเล็กๆนะครับ บริเวณผิวหนังและมีอาการคัน เช่นนักเรียนไป สัมผัสกับสัตว์ที่มีพิษ หรือว่า จับ ต้นไม้ที่มีพิษ เกสรดอกไม้นะครับ ที่มีพิษ ที่นักเรียนอาจจะแพ้นะครับ โรคและอาการต่างๆนะครับ โรคไข้หวัดใหญ่นะครับ ถ้านักเรียนดูโรคไข้หวัดใหญ่ก็ นะครับ ตัวร้อน มีไข้น้ำมูกไหลปวดหัวเวียนหัว นะครับ ช่วงนี้ก็ เขาจะมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ นักเรียนก็คงได้ฉีดกันแล้วนะครับ นะครับ สังเกตอาการไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็จะมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดานะครับ ก็คือตัวร้อนมีไข้ปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัว ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบโอ้โหคัดจมูกเหลือเกิน ปวดหัวนะครับ แล้วก็มีไข้สูงนะครับ นักนักเรียนก็ สังเกตตัวเองนะครับ อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็ท้องเสียนะครับ ก็คือถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งที่ครูเคยบอกไปนะครับ กระเพาะอาหารอักเสบนะครับ ก็คือปวดท้องบริเวณใต้หน้าอกใต้ซี่โครงด้านซ้าย ขณะหิวจัดหรืออิ่มจัดนะครับ เวลานักเรียนหิวมากๆเนี่ยนักเรียนก็จะรู้สึกโอ้มันปวดท้อง นะครับ แล้วก็ภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้นะครับ มีผื่นขึ้น บริเวณผิวหนังนะครับ คันนะครับ เกิดอาการบวมบริเวณใบหน้า อ่า มีอย่างหนึ่งนะครับ ภูมิแพ้ก็คือไม่ได้แพ้เฉพาะอากาศอย่างเดียวนะครับ แพ้อาหาร เคยเห็นคนแพ้อาหารทะเลไหมครับ อาจจะปากบวมผื่นขึ้นแดงนะครับ แล้วก็อีสุกอีใสนะครับ มีลักษณะคล้ายหวัดใหญ่นะครับ มีเม็ดสีแดงขึ้นตามบริเวณตัว เป็นตุ่มใหญ่ๆนะครับ ใสๆคันๆในระยะต่อมา ตุ่มก็จะกลายเป็นสะเก็ดแผลนะครับ สำหรับอีสุกอีใส ครับในบทเรียนนี้ก็ จบลงนะครับ ก็ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ ทำให้เราได้รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรนะครับ จึงสามารถ บอกผู้ปกครองนะครับ ขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองได้ถูกต้อง ซึ่งโรคในวัยเรียนนะครับ วัยของนักเรียนที่พบบ่อยๆ ก็คือ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ท้องเสีย กระเพาะอาหารอักเสบ ภูมิแพ้ แล้วก็อีสุกอีใสนะครับ นักเรียนดูหนังสือก็ได้นะครับ อ่านไปแล้วก็บอกอาการผู้ปกครองให้ถูกนะครับ หากเกิดโรคเหล่านี้ กับตนเองนะครับสำหรับบทเรียนนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียน ในท้ายคลิปนี้ก็ มีแบบทดสอบนะครับ ทาง Google Form ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะครับ ตอบมาแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะครูยึด คะแนนครั้งแรกเป็นหลักนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองที่ช่วยเหลือกำกับดูแลนะครับ นักเรียนของเรา ในการเรียนนะครับออนไลน์ในครั้งนี้ อย่าลืมตอบแบบทดสอบนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ